พ่อค้าแม่ค้าเขาไปทะเลาะกันเรื่องของการไปแย่งลูกค้ากับการไปเช่าเสื่อเช่าผ้าใบ
เอออันนี้เป็นปัญหาแบบว่าเกิดขึ้นบ่อยมาก
คลาสสิกมาก
บางทีแย่งลูกค้าบางทีแย่งไอ้เตียงผ้าใบอันนี้แย่งเสื่อ
ใช่ครับ อ่า แล้วล่าสุดครับเกิดการแย่งเสื่อกันจนถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายกันครับ
มามา เออมา นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน พี่พี่นั่งไปนั่ง ก่อนพูดก่อนพูดก่อน
อารมณ์เดือดทั้งคู่เลยครับคุณผู้ชม แม้กระทั่งมาเจอกันบนโรงพักแล้วก็ยังอารมณ์เดือด ผู้ชายคนนี้ครับไม่ใส่เสื้อเดินขึ้นโรงพักเมืองพัทยาเพื่อให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนครับหลังจากถูกแจ้งความดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายลักทรัพย์พอไปเผชิญหน้ากับผู้หญิงอายุห้าสิบเก้าปีมีอาชีพเดียวกันเป็นคู่กรณีก็ปรีเข้าไปหาชี้หน้าต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายครับคุณผู้ชมต้นสายปลายเหตุก็มาจากว่าผู้หญิงคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายแล้วผู้ชายคนนี้ ไปขโมยเสื่อของเธอแล้วทำมาแล้วหลายครั้งครับทั้งๆที่มีการทำเครื่องหมายเป็นจุดสังเกตไว้
อืม
คืนเกิดเหตุเนี่ยเสื่อเธอหายไปอีกสามผืนครับก็เลยไปขอดูจุดที่เสื่อปรากฏว่าเป็นเสื่อของเธอจริงๆเพราะมีเครื่องหมายติดอยู่แต่ผู้ชายคนนี้ปฏิเสธไม่พอใจจนชกหน้าเธอเขาให้แล้วก็บาดเจ็บครับ
แต่วันเนี้ยเสือเราหายสามผืน
อืม
อ่าแล้วก็บอกเฮ้ยไอ้ต้นนาเสือกูนะกูจำได้ ไหนกูขอดูหน่อยดิ
ครับ
ก็วางนี้ใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บ แล้วก็ตำหนิตำหนิเราเนี่ยนะแล้วผมมันมันมัน เราเขียนเมจิมันก็เอาเมจิมายายายาที่
อ๋อคือป้าทำตำหนิไว้
คู่เรา
ครับ
อืม
แต่แล้วเขาเขาเปลี่ยนเหรอเขาแก้เหรอ
แล้วมันแล้วมันเถียงไง
อืม
แล้วมึงจะเอายังไงมันว่าอย่างนี้
อืม
เราก็ลุกดิ
อ่ะส่วนชายที่ให้เช่าเสื่อคู่กรณีเขาปฏิเสธเสียงแข็งด้วยนะบอกว่าอีกฝ่ายนี่แหละกล่าวหาว่าเขาขโมยเสื่อสามผืนทำให้มีปากเสียงกันถึงขั้นโอ้โหคุณผู้ชมควบคุมอารมณ์ไม่ไหวเอาไม่อยู่จริงๆค่ะทะเลาะวิวาทกันชกหน้าคู่กรณีจนหน้าผากแตกเลยค่ะ
ครับ
ไอ้เหี้ยเอาผมขโมยของเขา
ขโมยอะไรขโมยอะไรคืออะไรคืออะไร
อ่า ศาสตร์
เสือใช่ไหมเสือ
เสื้อเออใช่ครับ
เสืออ๋อ
อ่า
แล้วมันมันเหตุเกิดยังไงไม่เข้าใจพี่ต้องอธิบายให้ฟัง
เขาก็ตีผมอ่ะว่าผมไม่ต้องสู้อ่ะ
เหรอ
เออถูกต้องไหม
แล้วพี่ใช้ พี่ใช้อะไรถึงหัวแตก อะไร
นี่ไง
อ๋อ
หมัดไง
อ่ะเพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายค่ะเราก็ไปสอบถามคนกลางนะคะ
อ่ะ ครับ
ที่เห็นเหตุการณ์กันเขาให้ข้อมูลว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยทะเลาะกันเรื่องเสื่อฝ่ายหญิงเนี่ยไปขอดูเสื่อและพบว่าเสื่อเฮ้ยมันมีเครื่องหมายที่เขาทำไว้ไงก็เลยปักใจเชื่อว่าเสื่อของเธอหายไปนะคะยืนชี้แบบนี้เลยค่ะ
ครับ
เขาทะเลาะกันเรื่องเสื่อจ้ะ ผู้หญิงคนนั้นถูกเขาขโมยเสื่อไปสามผืนแล้วเขาจำได้แล้วขอดูหลักฐานแล้วเขาก็ลบหมดเลยแล้วก็เขียนชื่อของเขาใส่ค่ะแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นไม่ยอมให้เขาเขาก็เลยตีเอาค่ะ
เอาอาชีพเดียวกันแท้ๆมามีปัญหาของการขโมยเสื่อกันแบบนี้แต่คดียังไม่จบนะครับต้องรอให้ตำรวจไปตรวจสอบพยานหลักฐานทั้งหมดก่อนแล้วผู้ชายคนนี้ก็ตกเป็นผู้ต้องหาครับถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภ.เมืองพัทยาแล้วล่าสุดเนี่ยก็ยังเมาไม่ได้สตินะครับต้องรอให้สั่งเมาก่อนหลังจากนั้นจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ